แต่งหน้าต่อก่อน แม่ส้มเขาเลิกงานตอนบ่ายสอง นี่บ่ายสามแล้วไม่รู้ว่าถึงไหนแล้ว ไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วนะ เสื้อพี่กวางใส่แล้วหรอ เสื้อไหน เสื้อนี้เหรอ เสื้อน้อง FC เต็มตู้เลยค่ะ เสื้อพี่กวางโละทิ้งหมดแล้วนะ เอาเสื้อน้องมาใส่ เออขอบคุณคนที่ส่งชั้นวางของแล้วก็ส่งส่งอันนี้มา เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดู ดู <laughs> ขนมเต็มเลย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทั้งตู้ ทั้งเขาเรียกอะไรชั้นวางขนมนะคะ แล้วก็ อย่างวะ แล้วก็ขนมที่อยู่ในชั้นด้วยนะ ขอบคุณนะคะ เสียงเหมือนรถมา <laughs> ตู้ปันความสุข <laughs> ของพี่มิ้นไว้ในห้องนอนอะ นางบอกว่าห้องนอนในฝัน ห้องนอนในฝันมีขนมเต็ม พ่อบ้านไปไหน พ่อบ้านไปเที่ยวกับผู้ชาย โทรมาเมื่อกี้เสียงอยู่กับผู้ชาย นางบอกผู้ชายนัดออกไปข้างนอก ดูคลิปได้ไหมถามก่อน นั่ง นั่งหาย นั่งหาย นั่งหายอย่าง นั่ง อ๋อ อันนั้นน่ะเหรอ พี่กวางยังไม่ได้เข้าไปดูอีกรอบนะ แต่งหน้าไปไหน แต่งหน้า จะหนีแม่แม่ส้มเที่ยว พี่กวางตอนแรกว่าจะเอารถไปล้าง แต่แบบ แม่น่าจะมาก่อนอะแม่ต้องด่าแน่ๆ ทำไมเอารถมาแล้วไม่ดูแล อยากได้ที่อยู่ อยากได้เสื้อ พี่กวางต้องใช้เน็ตกี่จี ไม่ต้องรีบ บอกว่าไม่ต้องรีบ เดี๋ยวทักไปหา แต่คือเสื้อมันยังไม่เสร็จก็เกรงใจน้องๆที่โอนตังมาไง แล้วก็มาดองไว้อะ แล้วคือเสื้อก็ไม่มาสักที นายคู่น้องมิ้นไหม ไม่แน่ใจว่าพี่มิ้นจะเข้าบ้านกี่โมงนะคะ ไปเที่ยวกับผู้ชายอยู่นะ อยากให้เห็นท่านั่งตอนนี้มาเลยแต่งหน้าเหมือนแบบผู้หญิงนะ แต่ท่านั่งแบบแปดสิบองศา <laughs> เดี๋ยวแม่มา ต้อง ไม่รู้ว่าจะมาถึงกี่โมง อยากได้เสื้อปล่อยกี่รอบ รอบแรกยังไม่เสร็จเลยอะ ส่งไปให้ที่ร้านอะ สามรอบแล้วอะ สามรอบหมายถึงว่ารอบละร้อยคนนะคะ รอบละร้อยคนที่ร้านกำลังสั่งเสื้อเพิ่มให้นะคะ นานแค่ไหนก็จะรอ เออ ให้จริงนะ ให้จริงนะ พี่กวางเสื้อได้หรือยัง จะตีนะ ไลฟ์กับแม่ เพื่อนที่ทำงานเห็นแม่ส้มไลฟ์สดด้วย ถามว่าแม่ส้มไลฟ์สดด้วยเหรอวะ เสื้อถึงพันตัวหรือยังเนาะ เออ ที่กวางส่งให้ไปสามรอบนะ ส่งให้ที่ร้านไปสามรอบ รอบละสองร้อยตัว ก็หก สองสี่หก หกร้อยตัวแล้วนะคะ แล้วคนที่กวางยังไม่ได้ทักหาอีกนะ กั้นหายใจทำไมวะ <laughs> กั้นหายใจ อยากได้เสื้อแล้วจ้า เสื้อยังไม่มาเลยจ้า รอก่อนเด้อจ้า สวัสดีครับ ทะลุพันแน่ คือไม่ได้อยาก คือถ้าสั่งเยอะอย่างเงี้ยกลัวแบบมันจะเลย มันจะเป็นเดือนอะหมายถึงว่ารอบของ รอบแรกที่ที่ร้านนัดรับนะคะ รอบแรกคือวันที่สี่ที่พี่กวางจะไปรับเสื้อ คนที่หนึ่งถึงร้อย ตอนนี้สามร้อย สามร้อย สี่ร้อยที่อยู่ ที่ส่งไปนะคะ ไม่รู้ว่ารอบสองจะได้วันไหน เดี๋ยวจะเร่งที่ร้านให้นะคะ อยากเห็นเหมือนกัน อยากเห็นว่าแบบ จะขนาดไหน เยอะขนาดไหน ที่ร้านบอกนี่เปิด นี่เปิดวันเดียวใช่ไหม เปิดวันเดียวยอดขนาดนี้เลยเหรอ บอกเปิดวันเดียวค่ะ ตอนแรกจะเปิดสามวันไม่ไหว จะใช้ Google Form ก็ กลัวถล่มไปอ่ะ กลัวที่ร้านจะแบบ เออ ผม ผมว่า ต้องรอเป็นเดือน <laughs> ยังมีเครื่องบิน ส่วนตัวบินไปเอาเสื้อ โอ้โห อยากมาเอาเสื้อเหรอ อยู่ที่หอพี่เนี่ย เสื้อหนูอะ สั่งไว้ตั้งแต่รอบนั้นอะ สั่งตั้งแต่รอบแรกนะคะ น้องยังไม่ได้รับเสื้อเลย เมื่อไหร่จะกลับไทย อยากได้ อยากให้เปิดเสื้อกวาง เสื้อกวางเหรอ มันหมดแล้วอ่ะ เป็นรอบเสื้อทานตะวันแล้วนะ แล้วต่อไปก็จะเป็นเซตคู่ เอ้ย เสื้อพี่มิ้นก่อน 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 เดี๋ยว เดี๋ยวเสื้อ เดี๋ยวเสื้อมิลันมา สวัสดีค่ะ จริงๆไม่ต้องทาลิปก็ได้นะ ลิปลอยนะ เมื่อกี้แอบคุยกับแม่อยู่ อะไรอะแอบคุยอะไรน้องพลอย น้องพลอย หนูอยู่เขมรนี่ไม่ได้ กับไม่ได้อยู่ไทย มีสาวๆที่สปปอยากได้เสื้อเยอะเลยอะ แต่ว่าเสียใจด้วยนะ ไม่เคยส่งเลย ไม่รู้ว่าส่งได้ไหมอะ ฟิลเตอร์ ทั้งฟิลเตอร์ ทั้งทาสีปาก เซฟด้วย ทำงานก่อนนะคะ สู้ๆนะคะ สวยแล้ว สวยไม่เสร็จนะ สวยครึ่งครึ่งกลางๆยังไม่ได้ตากผ้าเลยเนี่ย ซักสองรอบแล้วเนี่ย เออ มีคนส่งของมาให้พี่กวางนะ ยังไม่ได้ออกไปเอา เดี๋ยวจะออกไป เป็น เป็นบล็อกเกอร์ บล็อกเกอร์แต่งหน้า แต่งได้แค่นี้ค่ะ แต่งให้พอแบบว่า ไม่เหมือน ไม่เหมือนศพหน่อย ซีดไปไหน ซีดไปไหนอะ ตอนแรกว่าจะไปเดินเซฟวันนะ ตลาดเซฟวันอะ แต่รู้สึกว่า กลัวคนเยอะไป ไม่ชอบอยู่ในที่คนเยอะๆ ไม่หวีผมหรอก เพราะว่าหวีหัก <laughs> หวีหักเนี่ย ไม่ต้องหวี เป่าเอาก็พอ สวยแล้วอะ เหลาหน้า เหลาหน้า เหลากราม <laughs> เหลากรามก่อนนะ พี่หน้าเหมือนแฟนพี่มิ้นเลย คนหน้าคล้าย ดูสองไลฟ์นั่นเนี่ย อีกเครื่องดูสาว อีกเครื่องดูพี่ อีกเครื่องดูสาวไหน สาวไหน มีหวีของเล่นน่ะ หวีของเล่น เออ ทะเลาะกับหวี พอแค่นี้แหละ <laughs> เราหวีพอเป็นพิธีพอนะ เหมือนใหม่ดาวิ ปากหวาน อยากไปตัดผมทรงดาวิเลย เผื่อหน้าจะได้เขานิดนึงมั่ง เหมือนยันเหมือนแบบแค่เงาก็ก็พอ แค่เงาก็ดีใจเลย ไม่ขอเหมือนอะไรมาก ขอเหมือนแค่เงาเขา ไม่ต้องหวีใช่ไหม ใครเขาหวีผมกัน เราไปเอาของดีกว่า เดี๋ยวทาครีมก่อน มาไลฟ์บ่อยๆนะ เขาเขาไปอยู่ใน ติ๊กต็อก สวยเท่เฮ้ยแต่เขาชอบเสื้อตัวนี้มากเลยที่น้องๆส่งมาให้ มันจะเป็นแบบ เดี๋ยวแป๊บนึง ทาแขนก่อน ทาแค่แขนพอขาไม่เห็นหรอก ขาไม่โดนแดด สวัสดีครับ คิดถึง คิดถึงเหมือนกันค่ะ นานๆทีจะมาไลฟ์ใน ไอ จี ใช่ไหมเลยโผล่มาเนี่ย <laughs> เมาน้ำหอม ฉีดเองเมาเอง เสร็จแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวจะไปเอาพัสดุที่น้องส่งมาให้อยู่ที่สำนักงาน เสร็จแล้วนะ โอ้โห โคตรแมนเลยว่ะ เดี๋ยวให้ดู ให้ดูยันชั้นวางขนมที่น้องๆส่งมา <laughs> เสื้อตัวใหญ่มาก ปะ พี่มิ้น พี่มิ้นไปกับผู้ชายค่ะ หาเกิบก่อน แล้วก็มีอันนี้นะคะที่ส่งชั้นมานะคะ ก็จะมีตัวอย่างเสื้อทานตะวันแต่ว่าไม่ได้โพสต์ลงให้นะ แล้วก็มีตัวอย่างเสื้อพี่มิ้นแบบแขนยาวด้วยโคตรเท่อะ เดี๋ยวไปให้ดูที่กระจก คือพี่กวางชอบมากอะเสื้อพี่มิ้นแขนยาวอะ คือปกตินางจะไม่ได้ทำแขนยาวไง เดี๋ยวใส่ขากล้องกัน อยากใส่ให้ดูเลยอะ มองเห็นปะเสื้อแบบแขนยาว เป็นตัวอย่างเสื้อเฉยๆนะคะ แต่ของพี่มิ้นอะที่ใครจะเปิดจองอะนี่คือมันดี เสื้อแขนยาวพี่มิ้น ใส่ไงไม่ให้มันเห็นสีขาว เออ เตรียมสั่งนะ เตรียมสั่งเสื้อแขนยาวพี่มิ้นนะคะ มันเป็นสีแบบมุกมุกเทาๆอ่ะ คือดีอ่ะ สวย สวยจริง สวยจริง อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ข้างหลังนะคะ อยาก อยากซื้ออะไรบอกนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวส่งไปให้นะคะ ข้างหลัง ใส่รองเท้าแตะไปก่อนแล้วกัน เดินไปเอาของเฉยๆกุญแจห้องอยู่ไหน เอ้า อยากได้รอรอพี่มิ้นเปิดนะแต่ว่าของพี่ปังต้องส่งก่อนอะ มีสี มีครบทุกสีแขนยาว ไปเอาของค่ะไปเอาของมีน้องส่งของมาให้ เอฟอะไรเมื่อกี้อ่านอ่านอ่านผิดเมื่อกี้ พิมพ์ผิดหรือพี่อ่านผิด